ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในกระดานนี้ AI นั่งฝั่งขาวครับผู้เล่น POK นั่งฝั่งแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จังหวะนี้ครับเปิดกระดานด้วยเม็ดครับสำหรับ AI ผู้เล่น POK เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าโคนครับ ภู2ขึ้นไปครับสำหรับผู้เล่น POK เปิดม้าขึ้นมาครับดูว่าจะใช้ทรงไหน ในการสู้กันในกระดานนี้ จังหวะนี้ยันเบี้ย ขึ้นเม็ดจังหวะนี้ครับ AI เลือกขึ้นโคน เป็นม้าขวาครับผมโคนผูกเม็ด จังหวะนี้ครับปูเบี้ยมาสำหรับ AI โอเคเก็บขุนมาวางใน AI เดินขุนครับ เดินเรือมาเส้นนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ทิ่มม้าเลยครับ AI โยกกลับ จังหวะนี้ AI กินตัด แลกเบี้ยปีกซ้ายกัน ช็อตนี้ครับ กินล้ำเข้ามาอย่างนี้ครับ ทิ่มม้าเลยครับจังหวะนี้ครับ เอาเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ ลูกศอกกลับ ดูว่าศอกใครจะคมกว่ากัน หงายมาโจมตีโคนอีก ร้ายจริงๆ จังหวะนี้ครับใช้ม้าจับกินเบี้ย ใช้โคนกินเลยครับผม จังหวะนี้บังคับให้ม้าต้องถอยกลับ เรือจับโคน ทิ่มเม็ดขึ้นมาครับ โคนไปไหนครับ โคนไม่ไปไหนครับผมเสริมม้าขึ้นมา จังหวะนี้ครับโอ้โห ใช้โคนแรกเลยครับผมดูว่าผู้เล่นเคจะทำอะไร จังหวะนี้ครับแลกโคนกัน ได้ช็อตในการได้ทีบุกครับ จังหวะนี้ครับแม่ เฉียงเบี้ยมาโจมตีเรือครับโอ้โหเรือไปไหนครับเนี่ย จบเลยครับผมเนี่ยก็จบมาที่จุดนี้เลยครับผมก็ ผู้เล่นเคนั้นขอยอมแพ้นะผมมาเป็นช็อตในการล็อกเรือของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ แสบจริงๆครับ AI แต้มนี้นะครับผมแต้มจับกินเรือนะครับเก็บไว้เพื่อรับชมเพื่อเป็นความเพลิดเพลินกันนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ ในกระดานนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมเราต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ มีความรู้มีองค์ความรู้ในด้านหมากรุกไทยไว้ให้เพื่อนๆพี่น้องๆโดยเฉพาะเยาวชนที่จะได้เข้ามาศึกษาทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้กับกีฬาหมากรุกไทยนะครับผมครับผมกับลูก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ